วันนี้เราพามาอีกแล้วนะครับ ร้านตาอยู่ไอทีสแควร์ครับ เครื่องดื่มวันนี้จะเป็นขนมบวกน้ำนะครับ เป็นไฮบริดนะครับ เมนูลอดช่องดัลโกน่า สาคูดัลโกน่า แล้วก็ไอศครีมกะทิขนุนครับ สีสันจัดจ้านน่ากินทีเดียวนะครับ ผมถ่ายสาคูมาให้ดูกับลอดช่องนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยจ้า เดี๋ยวลองมาทำลอดช่องดัลโกน่าก่อนเลยละกัน เอานมนะครับผสมกับไซรัปนะครับ แล้วก็เอาไปตีฟองนะครับ เอากาแฟมาตีฟอง แล้วก็เอา ingredient ทั้งหมดนะครับ มา mix รวมกันนะครับ top ด้วยลอดช่อง เอาฟองนิ่มๆนะครับ เทลงไป น่ากินครับ อีกเมนูหนึ่งนะครับ ใส่วิปล้นๆนะครับ แล้วก็โปะด้วยไอศครีมนะครับ แล้วก็ใส่โคน on top เข้าไป โอ้โห ช็อกโกแลตเจ้มจ้นนะครับ on top ด้วยไอศครีมและโคนนะครับ แล้วก็สู่เมนูสุดท้ายครับ เมนูกะทิขนุนนะครับ ก็ top ด้วยมะม่วงนะครับ คลิปนี้ไปแล้วนะครับ